ครับก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับการรีวิวเหรียญกษาปณ์ ซึ่งวันนี้นะครับแสงเทียนนำทางจะยกตัวอย่างเหรียญมา สี่ ปีพศนะครับซึ่งเป็นเหรียญชนิด ห้า บาทนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญรุ่นใหม่ ได้มีข้อมูลในการศึกษาเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ของไทยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการตัดสินใจนะครับว่า ควรจะเก็บสะสมเหรียญรุ่นไหนดีรุ่นไหนไม่ดีนะครับ เอาเป็นว่าแสงเทียนนำทางแนะนำว่าถ้าท่าน พี่ๆน้องๆนะครับอยากจะสะสมเหรียญนะครับเก็บสะสมเหรียญรุ่นไหนก็ดีหมดนะครับเนื่องจากว่าการเก็บสะสมเหรียญครับก็เป็นการออมชนิดหนึ่งนะครับยิ่งเราเก็บมากเราก็ยิ่งมีเงินมากเท่านั้นนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนจะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับเหรียญ ห้า บาททั้งสี่พศนี้นะครับเราก็มาขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามทางช่องของเรานะครับ นั่นก็คือช่องแสงเทียนนำทาง เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เอาละครับเรามาเริ่มกันที่เหรียญแรกนะครับเรามาดูกันที่เหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ครับนั่นก็คือเหรียญห้าบาทครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ เหรียญห้าบาทพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับซึ่ง แสงเทียนค่อนข้างจะชอบครับสำหรับรายละเอียด ของเหรียญนะครับค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ เรามาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสีขาวครับเคลือบไส้ทองแดง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ห้าบาทนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวา ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ส่วนเหรียญห้าบาทนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าครับมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ยี่สิบสี่มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กรัมนะครับ ส่วนตรงวงขอบนอกนะครับก็จะเป็นรูปเฟืองหยาบนะครับ ข้อมูลด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญครับจะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยและปีพศที่ผลิตนะครับนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านั่นเองนะครับ สามเหรียญห้าบาทครับปีพศสามสิบเก้าพศสองห้าสามเก้านี้ครับก็จะมีอยู่สองรุ่นนะครับ อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นเหรียญห้าบาทที่ครบ รอบห้าสิบปีนะครับเช่นเช่น ในหลวงนะครับ ที่เขาเรียกว่าเหรียญกาญจนานะครับ ฉลองราชสมบัติครบห้าสิบปีนะครับที่ เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับแต่นี่ที่เราเอามานำเสนอครับเป็นรุ่น เขาเรียกว่าหลังวัดนะครับหลังวัดเบญจมบพิตรนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะมีเลขห้าไทยและเลขห้าอาราบิกโดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ ยี่สิบแปดล้านนะครับ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับ ซึ่งยอดผลิตที่ถือว่า ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ ก็ยังพอหาได้นะครับจึงอยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญรุ่นใหม่ เริ่มสะสมกันซึ่งเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ แสงเทียนมีอยู่หลายสิบเหรียญเหมือนกันนะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญรุ่นนี้ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ซึ่งเป็นราคาที่ค่อนข้างจะดูดีนะครับแต่ถ้าพี่น้องครับอยากจะได้ราคาที่ เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้นะครับแสงเทียนนำทางครับแนะนำให้ไปดูที่เหรียญมีลักษณะพิเศษนะครับ นั่นก็อาจจะเป็นเหรียญที่มีลักษณะเนื้อเกินนะครับไม่ว่าจะเกินด้านหน้าหรือด้านหลังครับ ราคาอาจจะสูงขึ้นถึง สี่ร้อย ห้าร้อย ถึงหกร้อยบาทนะครับสำหรับเหรียญห้าบาท เรามาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไปก็คือเหรียญห้าบาทครับปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบเอ็ดนะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับที่ นะ ค่อนข้างจะหายากนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ ซึ่งแสงเทียนก็ ค่อนข้างจะชอบครับมีอยู่ไม่กี่เหรียญนะครับ เรามาดูข้อมูลของเหรียญครับข้อมูลของเหรียญครับส่วนมาก เงินชนิดเหรียญห้าบาทนะครับเหรียญกษาปณ์ชนิดห้าบาทนะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้า ส่วนมากซึ่งจะคล้ายๆกันนะครับ ซึ่งก็ด้านหน้าก็มี ขออภัยครับกล้องไม่ค่อยซูมเท่าไหร่ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ เปลี่ยนพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่วนวงขอบเหรียญนะครับก็จะมี ลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ ดูนะครับวง ด้านหลังครับก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ ส่วนบริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับก็จะมีอักษรว่าประเทศไทยและปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบเอ็ดนั่นเองนะครับ ด้านล่างครับก็จะเป็นเลขบอกราคา เลขห้าไทยและเลขห้าอาราบิกนะครับโดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนี้นะครับยอดผลิตอยู่ที่สามสิบเอ็ดล้านนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นสามพัน เหรียญนะครับ ซึ่งยอดผลิตก็ จะเยอะกว่าปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้ามาอีกนิดนึงนะครับ แต่ราคานี่ก็ ค่อนข้างจะดูดีนะครับราคาสำหรับการประเมินราคาเหรียญรุ่นนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับราคาจะเท่ากันครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ ซึ่งเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับอยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับ <coughs> นักสะสมเหรียญรุ่นใหม่นะครับ ได้รู้จากข้อมูลกัน เนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะหายากนะครับแต่ถ้าพี่น้องนะครับถ้าอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้นะครับ ตามที่แสงเทียนเคยแจ้งมาแล้วนะครับต้องไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ ซึ่งเหรียญมีลักษณะพิเศษยังไงพี่ๆน้องๆก็น่าจะทราบข้อมูลกันดีอยู่แล้วนะครับ และอีกอย่างนะครับเป็นที่ ข่าวกระแสกันมาเหลือเกินครับว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับราคาอาจจะพุ่งสูงขึ้นมากกว่าเดิมนะครับอีกหลายเท่าตัว เนื่องจากว่า กรมกษาปณ์นะครับได้มีการเรียกเก็บเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าคืนคลังไปเป็นบางส่วนแล้วนะครับไม่แน่ไม่นอนนะครับว่าเหรียญที่แสงเทียนรีวิวให้พี่ๆน้องๆได้รับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับ นะจำนวนผลิตเหรียญครับอาจจะเหลือไม่ครบก็ได้นะครับ เรามาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ นั่นก็คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบเจ็ดนั่นเองนะครับ ซึ่งลักษณะของเหรียญก็ ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ ถ้าเป็น ยู เอ็น ซี หน่อยโอ้โหแจ่มเลยครับเหรียญรุ่นนี้ ข้อมูลของเหรียญทั่วไปนะครับก็จะคล้ายๆกันนะครับก็ เป็นเหรียญ กระสาบครับโลหะสีขาวเคลือบไส้ทองแดงราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ ห้า บาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ที่ ยี่สิบสี่มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวา ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ครับฉลองพระองค์คุย ตรงวงขอบเหรียญนะครับชิดขอบเหรียญนะครับจะมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ ส่วนขอบเหรียญด้านนอกครับจะเป็นรูปเฟืองครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนนะครับก็จะมีตัวอักษรเขียนว่าประเทศไทยครับและปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ เบื้องล่างครับจะเป็นเลขบอกราคา เลขห้าไทยและเลขห้าอาราบิกโดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสอง สำหรับ ยอดผลิตเหรียญรุ่นนี้ครับยอดผลิตจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านครับ สี่แสนสี่หมื่นสามพันเหรียญ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับ ซึ่งแสงเทียนนำทางก็มี เกือบเป็นร้อยเหรียญนะครับสำหรับเหรียญรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นี้เป็นเหรียญหาง่ายนะครับ จึงอยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญรุ่นใหม่ควรเก็บสะสมกันเนื่องจากว่าเป็นเหรียญหาง่ายครับถ้า คิดแต่จะเก็บเหรียญที่หายากมันก็หายากซะเหลือเกินครับสำหรับเหรียญหายาก จึงแนะนำให้เก็บเริ่มต้นเก็บที่เหรียญหาง่ายก่อนนะครับค่อยๆเก็บค่อยๆกำไป เนื่องจากว่าการเก็บ สะสมเหรียญครับก็เป็นการออมเงินการสะสมเงินอีกแบบหนึ่ง ถ้าเราเก็บได้เท่าไหร่เราก็รวยมากขึ้นเท่านั้นนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับมีราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละแปดสิบบาทนะครับ ซึ่งเป็นราคาที่ ถือว่ายังไม่แรงครับเท่ากับปีสามเก้าแล้วก็ปีสี่สิบเอ็ดนะครับ เรามาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ นั่นก็คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนั่นเองนะครับ ลักษณะของเหรียญนะครับก็เป็นเหรียญกระสาบเหมือนกันนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ห้าบาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบสี่มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กรัมนะครับด้านหน้าก็จะเป็น พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับในหลวงรเก้าของเรานั่นเองนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามบริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับก็จะมีตัวอักษรเขียนไว้ว่าประเทศไทยและปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนั่นเองนะครับ เบื้องล่างนะครับก็จะเป็นเลขบอกราคาเลขห้าไทยและเลขห้าอาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสอง สำหรับเหรียญกระสาบรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าล้านนะครับหนึ่งแสนเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ ขึ้นหลักร้อยล้านนะครับ ถือว่าเยอะมากๆนะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งครับ อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญ ได้เริ่มหาสะสมกันเนื่องจากว่า เหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ แทบทุกปีพศนะครับ หายากขึ้นมาเต็มทนแล้ว ส่วนมากคนเก็บก็เก็บกันครับ เก็บเพื่อเก็งราคา เก็บเพื่อเป็นความชอบส่วนตัว ครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญรุ่นนี้ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละแปดสิบบาทครับ ซึ่งเป็นราคาเท่ากันกับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบเจ็ดเลยนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกันทุกวัน สำหรับคลิปนี้ครับแสงเทียนนำทาง สวัสดีครับ